แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็เป็นคลิปสรุปแบบสั้นๆนะครับเอามาฝากกันในคลิปนี้นะฮะ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็มีรายงานกันออกมาจากบิลเลอร์นะครับมีการระบุว่าเอริกเทนฮากเนี่ย ได้มีการสั่งให้ มีการรายงานข้อมูลลูกทีมทุกคนนะครับ ก่อนที่จะมีการพูดคุยรายงานตัว แล้วก็ให้แจ้งว่าแต่ละคนเนี่ย เดินทางไปที่พักที่ไหนบ้างนะครับคือคือในช่วงเวลาพักเนี่ยนะครับคือคุณไปไหนเที่ยวอย่างไรเนี่ยคุณก็ต้องรายงานให้มันละเอียดชัดเจนนะครับ ซึ่งเรื่องของการที่ต้องทำแบบนี้ ว่ากันว่ามันจะเป็นการประเมินนิสัยนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อม ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วง pre-season นะครับเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆนั่นแหละ ซึ่งมีการระบุอีกนะครับว่าเทนฮากเนี่ยต้องการรู้ไปถึงเรื่องของ เอ่อชีวิตภายในครอบครัวนะครับถึงเรื่องของครอบครัวถึงเรื่องของเอ่อที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ character ส่วนตัวไปจนถึงสถานที่ที่ลูกทีมเนี่ยจะเดินทางไปพักร้อนในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับ เอามาวางกลยุทธ์เพื่อทำให้มั่นใจว่า ทีมเนี่ยมีความพร้อมอะไรอย่างไรในช่วง pre-season หรือว่าต้องมีการปรับปรุงนิสัยอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ก็คือ การสรุปประเด็นเรื่องแรกนะครับที่มีการเล่นข่าว gossip ในเรื่องของเอริกเทนฮากที่มีการทำข้อมูลที่ค่อนข้างเข้มนะครับในเรื่องของการเตรียมทีมนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของลีแกรนต์นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับทางสโมสรก็ได้มีการประกาศยืนยันผ่านเว็บไซต์นะครับว่าลีแกรนต์เนี่ยตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่โลดแล่นในวงการฟุตบอลมาตลอด ยี่สิบสอง ปีนะครับก็เล่นมาหลากหลายนะก่อนที่จะมาอยู่กับทางแมนยูนะครับอย่างเช่นดับบี้เคาน์ตี้เบอร์ลี่นะครับโอแฮมเป็นต้นนะครับ ส่วนเรื่องราวของเอ็นคุนคูเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานกันออกมาจากฟลอเรนเพเทนเบิร์กเนี่ยสื่อหรือว่านักข่าวคนดังเนี่ยบอกว่า มีการติดต่อ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตัวแทนของเอ็นคุนคูนะครับ ผู้บริหารของทาง เอ บี ไลซิกเนี่ยว่ากันว่ามีการพูดคุยกับทางสโมสรแล้วนะครับ ทางสโมสรแมนยูนั่นแหละมีการพูดคุยเบื้องต้นนะครับกับทาง บอร์ดของ เอ บี ไลซิกแล้วก็ตัวแทนนะครับซึ่งว่ากันว่าเดี๋ยวจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไป ให้กับ เอ บี ไลซิกในช่วงสัปดาห์หน้านะครับซึ่งในรายของเอ็นคุนคูเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นนักเตะที่รับนักนิกเนี่ยมีการแนะนำมาโดยตลอดนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ แมนยูก็ได้มีการเอาคำแนะนำของรับนักนิกนี่แหละไปพิจารณาแล้วก็กรองกันดูว่าเออนักเตะคนนี้มีความสำคัญนะน่าจะเป็น ตัวสำคัญของแมนยูได้ในช่วงอนาคตน่าจะช่วยทีมมันได้แล้วก็ผลงานดีด้วย ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยเบื้องต้นไปแล้วแล้วก็เตรียมที่จะคุยกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้า ส่วนในรายของปาตอริสเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งมีรายงานกันออกมานะครับว่า ความสนใจระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปาตอริสเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ ตามการคอนเฟิร์มจากโรมาโน่นะ ซึ่งทาง บี อาร์ เอล เนี่ยก็พร้อมปล่อยนักเตะรายนี้ ถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าพึงพอใจเข้ามานะครับ โดยเชื่อกันว่าค่าสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับ แต่ก็สามารถทำให้ดีลเนี่ยมันมีราคาถูกกว่านั้นได้ ถ้าเกิดแมนยูเนี่ยจริงจังแล้วก็มีการโน้มน้าวนักเตะแล้วก็ทาง บี อาร์ เอล ได้นะครับ ก็มาเป็นการเน้นย้ำเรื่องของดีลปอร์โตเรสที่มีการเล่นข่าวออกมาแบบต่อเนื่องนะครับ ว่าข่าวนี้เป็นความจริงแล้วก็ แมนยูเนี่ยลุ้นได้ในดีลนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจที่เอามาสรุปพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ